เจ็ดเสียนพี่
นี่นะคะเราก็มาถึง
เห็นไหมหนึ่งสองสามสี่
วัด พระพุทธบาทสี่รอยแล้วนะคะเดี๋ยวดู
พระพุทธบาท
เก้าเก้า
พญานาค เก้าเสียนนะเจ้าค่ะเนี่ยนะคะ
เก้าเสียนเก้าเสียน
เส้นทางรอยพุทธบาทสี่รอยมาถึงแล้ว สวยงามมากทีเดียวนะคะนี่
ดูกำแพงนี่ดิ
โอ้โห
สาธุนะมาถึงที่แล้วนะคะ
โอ้สิงห์อะ เฉพาะสิงห์ก็แบบโอ้โห
ยอดนะคะ เดี๋ยวเราก็ว้าวนะคะสาธุนี่นะ
เปิ้ลไม่ได้มานานหรือยัง
เข้ามาแล้ว
ก่อนโควิดอะค่ะ
หลังโควิดอะช่วงโควิดไม่
อ่า
ประตูสวยงามประตูโค้งเข้ามา
ได้มา
เนี่ยเขาจะมีร้านกาแฟห้องน้ำ
ประตูโค้งแล้วนะคะในตรงนี้ก็จะเป็น อุ้ยเดี๋ยวขอพี่ขอพูด
อ๋อนี่เดินขึ้นนี่
นี่นะคะ เราก็มาถึงรอยพระพุทธบาท วัดพระพุทธบาทสี่รอยแล้วนะคะ นี่นะคะ เดี๋ยวเราไปถ่ายตรงนี้ก่อนไป ด้านโน้นนะคะ จะเป็นทางเดินขึ้นนะคะนี่
เธอจะไปนี่ไหมให้พี่ถือให้ไหม
พี่พรไม่ได้ว่าใช่
นึกได้แล้ว
นึกได้ น้ำบ่อศักดิ์สิทธิ์อะ
สมัยก่อนถ้าจะเป็นของชาวบ้านไอ้เนาะ
มีน้ำไหม
มี
มีน้ำ
มีค่ะมีขึ้นมาดูเลย
น้ำบ่อศักดิ์สิทธิ์
พี่ยังไม่ได้คนเดียวเลยอ่ะ
เออเดี๋ยวเอาคนเดียวใช่เพราะว่าเดี๋ยวดอกไม้
เอาคนเดียวให้พี่หน่อยนะ
ไม่
ไปให้ใส่รองเท้าขึ้นไปไหมเนี่ยหรือว่าถอดไว้
ทีนี้เราก็จะเดิน ขึ้นไปนะคะ ขึ้นไปไหว้รอยพระพุทธบาทด้านบนนะคะ ซึ่งเขาเรียกว่าวิหารเจ้าดารารัศมีนะคะเดี๋ยวไปกันเลยนะคะ ประมาณกี่ขั้นได้เนี่ยได้นับไหม
นี่นะ วันนั้นสูงกว่านี้ สูงกว่านี้เยอะเลย
เขาบอกว่าพระบาทสี่รอยเดินไปอีกนิดนึงนะคะ ตรงข้างหน้านี้เราก็จะเป็น วิหารเจ้าดารารัศมีนะคะ ในพระบาทสมเด็จพระ จุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว แผนดงข้างล่าง
ใหญ่เหมือนกันนะนะ เราไม่ค่อยได้มาอย่างเงี้ยนะ นี่เราจะไปกราบตรงไหนตรงรอย
พุทธบาท
อยู่ตรงไหนรอย
ก่อนอื่นเราก็เข้าไป
ขึ้นไปอีก
วิหารเจ้าดารารัศมีก่อนนะคะ ด้านในเนาะ
เย็นเย็น สบาย เย็นเนาะ มันเป็น
เย็น
เย็นนะกะอืม เนาะตรงนี้มันนี้เนาะอืมพื้นมี
น้องหญิงพระธาตุอยู่ข้างหลัง
ขออนุญาตค่ะ นี่ก็จะเป็นพระธาตุนะคะ สถานที่ตรงนี้สงบเงียบเย็นสบายมากเลยค่ะ
เจ้า
เนี่ยดูดิ
เป็นอันนั้นใช่ไหมรากไม้ใช่ปะ
นี่น่าจะใช่
จ้ะ อันนั้นหญิงติ่งเป็นน้องหญิงด้วยนะ
พระพุทธ ฝนหลกตกแล้ว
ต้องสอนจ้ะ เรียกพระประธานแถวนี้ ให้อันนั้นอะ ไปถวายให้ ประชาชนชาวอินเดียนี้
ตึก ดูวิวด้านล่างนะคะ ทีนี้เราก็จะไป กราบสักการะนะคะ รอยพระพุทธบาทนะคะเนาะ
ข้างล่างแล้วก็พระพุทธบาทจะอยู่ข้างบนค่ะ
ขึ้นไปได้เนาะ
ค่ะ
ท่านขึ้นได้ค่ะ
ดูบริเวณนี้ก็จะเป็น ตรงนี้จะเป็นพระวิหารนะคะ รอยพระพุทธบาท พระพุทธบาทสี่รอยเนาะนี่นะคะ แล้วก็ด้านบนนั้นนะคะ จะเป็นรอยพระพุทธบาทเนาะ แต่ว่าเรา ไหว้สักการะจุดดอกไม้ธูปเทียนก็จะเราจะมาจุดไว้ด้านล่างนี่นะคะ นี่นะคะ พี่พรนะพี่พรดอกไม้มา